ทรงตรัสว่า วัตโตโลโก โลกนี่มันหมุนไป ไม่มีสิ้นสุด อันนี้ขอให้พากันเอาไปคิดไปกรอง ที่เหตุที่พระพุทธเจ้า ทรงแนะนำสั่งสอนหรือว่าชักจูง คนทั้งหลาย ให้ปฏิบัติเพื่อให้พ้นจาก ความหมุนเวียนของโลกนี้ การที่ชีวิตของคนเรามันหมุนเวียนไปตามวัฏจักรอันนี้นะ มันไม่มีความสุข เพราะอะไรมันจึงไม่มีความสุข ก็เพราะเหตุว่า มันไม่ได้อะไรตามประสงค์ เมื่อได้สิ่งใดมาแล้วหน่อหนึ่งก็มีอันเป็นไปแล้ว แปรปรวนไปแตกดับไป ตลอดถึงได้ร่างกายอันนี้มา อยู่ไปอยู่ไปรักษาดูแลไป ไปไปก็ชำรุดทรุดโทรมไปในที่สุดก็แตกดับลง ไอ้จิตผู้ที่อาศัยอยู่ในร่างอันนี้นะ มันจึงเป็นทุกข์เดือดร้อนนั่นแหละ เพราะเมื่อมาอาศัยอยู่ในร่างใดแล้วก็ไปหวงแหน สำคัญว่าเป็นกายเราของเราอย่างนี้นะ เมื่อเวลาร่างกายนี่มันวิบัติแปรปรวนไป มันก็ต้องเดือดร้อนนะ ต้องเป็นทุกข์อะไร อะไรร่างกายแล้วก็ยังอะไรสิ่งภายนอกอีก หมู่เนี่ยมัน ความหลงของจิตเนี่ยมันทำให้ ผูกพันอยู่กับโลกอันนี้ มันถึงได้เป็นทุกข์ขอให้พากันพิจารณาให้มันเห็นอย่างนี้ ไอ้จิตใจที่มันดิ้นรนไปกับวัฏฏะสงสารอันนี้ พระพุทธเจ้าเปรียบไว้เหมือนกับลิง ที่มัน เต้น โตนโยนไป ตามป่าใหญ่ คว้ากิ่งนี้ได้แล้ว เอาไปดูไม่มีผลผลวางกิ่งนี้คว้าใส่กิ่งนั้นไป ไอ้กลัวจะได้กินผลไม้แต่ละ ครั้งนี้แสนยาก เพราะไม้ในป่าไม่ใช่ว่ามี หมากมีผลทุกต้นไปหาไม่ได้ บางต้นก็มีบางต้นก็ไม่มี อันนี้ชั้นใดพระองค์เจ้าเปรียบไว้ว่า ไอ้จิตใจของบุคคลที่ ผูกพันอยู่กับโลกอันนี้ เมื่อผูกพันไปแล้วก็ในที่สุดก็ไม่ได้อะไรสักอย่างเดียว แม้แต่ร่างกายอันนี้นะเป็นสุดที่รักที่ เต็มที่เลยแหละ มันก็ยังไม่ได้สมหวัง ไม่ยั่งยืนให้เลยอย่างนี้นะ ไอ้เรื่อง สิ่งอื่นภายนอกนั้นมันก็ยิ่งแล้วแหละ แต่ร่างกายนี่ประคบประหงมรักษาดูแลอยู่ทุกวันทุกเวลา ป่านนี้มันก็ยังชำรุดทรุดโทรมแตกดับไป อยู่อย่างนี้ก็ลองคิดลองพิจารณาดูให้ดี เมื่อเราพิจารณาเห็นอยู่อย่างนี้ บ่อยๆเข้าไปมันก็จะเกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายขึ้นมา นี่แหละ เมื่อเบื่อหน่ายขึ้นแล้วมันก็ทำยังไงแบบนี้ มันก็ต้องคลายความยึดความถือแล้ว ถ้าเบื่อหน่ายด้วยปัญญาจริงๆแล้ว เมื่อเบื่อหน่ายแล้วยังจะไปถือไว้อยู่อย่างนี้มันก็เป็นทุกข์อยู่อย่างนั้นแหละ เมื่อคลายความยึดถือ แล้วจิตมันก็เป็นกลาง จะยินดีก็ไม่ใช่จะยินร้ายก็ไม่ใช่แบบนี้นะ เพราะเห็นว่า สังขารทั้งหลายเหล่านั้นนะมันเป็นของแตกของดับเป็นธรรมดาของมัน จะไปยินดีมันก็อยู่เหมือนเดิมอยู่นั่นแหละเป็นไปตามเรื่องของมัน จะยินร้ายมันก็เหมือนเดิม มันก็แปรปรวนแตกดับอยู่อย่างนั้นแหละ ผู้มีปัญญาทั้งหลายถ้าพิจารณาเห็นอย่างนี้แหละ จึงได้วางอุเบกขาลงต่อ นามต่อรูปหรือขันธ์ห้าอันนี้ นี่เป็นหน้าที่ของ ผู้นับถือพุทธศาสนา จะต้องโน้ม สติเข้าไปฝึกจิตใจให้สงบ ให้ตั้งมั่นแล้วเจริญปัญญาค้นคว้าพิจารณา ดูความจริงของร่างกายอันนี้ให้รู้ให้เห็นตามเป็นจริง พระพุทธเจ้า ไม่ได้ทรงตรัสว่าบุคคลจะพ้นทุกข์ได้เพราะ วิธีกรรมอย่างอื่น เพราะการบวงสรวงการอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆให้ มาช่วยตนให้พ้นจากทุกข์จากภัยต่างๆเหล่านี้นะ ไม่มีพระองค์ไม่ได้แสดงสั่งสอนไว้เลย พระองค์ทรงสอนให้ มาพิจารณาร่างกายสังขารที่ตนอาศัยอยู่นี่นะ เมื่อมัน เห็นแจ้งแล้วมันเกิดความเบื่อหน่ายขึ้นมาแล้ว นั่นแหละมันถึงจะปล่อยจะวาง ถ้ามันปล่อยวางได้แล้วมันจึงจะหลุดพ้นจาก ความหมุนเวียนของวัฏฏะสงสารอันนี้ไปได้ มันเป็นอย่างนั้น วัฏฏะนี่ท่านหมายเอา กิเลสกรรมวิบาก นี่นะ กิเลสคือความโลภความโกรธความหลงเป็นต้น เป็นเหตุให้คนเราทำกรรมดีบ้างทำกรรมชั่วบ้าง ทำกรรมไม่ดีไม่ชั่วบ้างนี่นะ เมื่อบุคคล ละโลกนี้ไปแล้วกรรมดีกรรมชั่วมันก็นำให้ไปเสวยสุขบ้างเสวยทุกข์บ้าง เวลาใดที่บุญกุศลมันให้ผลก็มีความสุขความสบายไป คันเวลาใดบาปมันให้ผลก็มีความทุกข์ทนทรมานไป อย่างนี้ อย่างที่เราเห็นกันอยู่ในโลกนี้แหละ เกิดมาแล้วก็มาเสวยบาปกรรม อยู่อย่างนี้ ไอ้ผลของวิบากกรรมนั่นแหละ มันก็ก่อให้เกิดกิเลสอีก เช่นเมื่อเกิดมาในโลกนี้แล้ว ข้าที่บุญตัวน้อย มีอะไรก็มีน้อย ไม่สมประสงค์ อดอดอิ่มอิ่ม มันถึงได้เกิดความหิวความอยากขึ้นมา เป็นเหตุให้ไปทำกรรมอันชั่วช้าลามก เพื่อให้ได้สมบัติเข้าของเงินทองมาเลี้ยงอัตภาพ นี่มันก็เริ่มทำกรรมดีกรรมชั่วไปแล้ว อ้าวบางทีก็ เพื่อนชักชวนไปทำบุญทำทานก็ไปกับเพื่อน เมื่อเพื่อนชักชวนไปทำบาปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตดื่มเหล้าเมาสุรา เหล่านี้ก็ไปกับเพื่อน ไอ้ชีวิตของคนธรรมดาสามัญเนี่ยเป็นอย่างนี้แหละทุกคนก็คงรู้ดีแล้วนั่นแหละ นี่แหละกรรมดีกรรมชั่วที่คนทั้งหลายทำอย่างนี้ มันก็ เป็นเครื่องรองรับเอาดวงจิตนี้ให้ไป เกิด ในภพนั้นๆในชาตินั้นๆแล้วแต่ กรรมดีกรรมชั่วที่ทำนั้นมันจะ นำไปเกิดที่ไหนก็ต้องได้ไปเกิดที่นั่น ตามกำลังของ บุญกรรมบาปกรรมนั่นนั่น ไอ้บุคคลหาได้เลือกที่เกิดได้ตามสบายไหม เพราะเหตุใดอ่ะเพราะว่า ตนสร้างบุญสร้างกรรมบาปกรรมขึ้นมาแล้ว บุญกรรมบาปกรรมนั้นมันก็มีอำนาจเต็มที่อยู่ในจิตใจของคนเราอย่างนี้นะ ดังนั้นเมื่อตายลงแล้วมันไม่มีอิสระอะไรในจิตใจแล้วแต่บุญกรรมบาปกรรมมันจะนำไป ให้เข้าใจให้มันชัดๆเรื่องนี้นะ ดังนั้นแหละเมื่อผู้ใดอยากมีความสุขความเจริญ ทั้งในโลกนี้โลกหน้าแล้วก็เว้นกรรมอันชั่วออกไปเสีย แล้วทำแต่กรรมอันดีใส่ตัวของตัวไว้ รักษากรรมดีคือบุญกุศลไว้ในใจของตนให้ สม่ำเสมอไปไม่ให้มันเสื่อม ตัดเสียซึ่งบาปกรรมความชั่วร้ายทั้งหลายไม่กระทำมันเด็ดขาดไปเลยอย่างนี้นะ อย่างนี้นี่ ถ้าละโลกนี้ไปสู่โลกหน้าแล้วก็จะมีแต่ความสุข ความทุกข์จะไม่ตาม ครอบงำย่ำยี เพราะว่าไม่มีบาปกรรมจะติดสอยห้อยตามไปให้ผล มีแต่บุญกุศลเท่านั้นอำนวยความสุขให้ในภพในชาติที่เกิดนั้นนั้น จุดประสงค์ของพระพุทธเจ้านั่นน่ะ พระองค์ทรงพระประสงค์ให้มนุษย์เราปฏิบัติอย่างว่านี้แหละ ให้พิจารณาตัวเองให้ได้ ว่าใน กายวาจาใจของตนเนี่ยมันมีความชั่วอะไรแฝงอยู่ในนี้บ้าง นี่นะ ข้อสำคัญอยู่ตรงนี้แหละ เพราะว่ากิเลสบาปธรรมทั้งหลายนั้น ใครจะละให้ใครก็ไม่ได้ พระพุทธเจ้าก็ละให้ใครไม่ได้เป็นได้เพียงพระองค์บอกอุบายละกิเลสให้เท่านั้นเองเนี่ย ผู้ใดจำอุบายที่พระพุทธเจ้าสั่งสอนแล้ว น้อมเข้าไปสอนใจของตนเอง ให้จิตใจของมันเห็น แจ้งว่ากิเลสนี่ควรละแท้ๆไม่ควรสะสมไว้อย่างนี้นะให้มันเห็นแจ้งอย่างนี้ขึ้นมา ถ้าไปสะสมกิเลสนี้ไว้ตราบใดก็เท่ากับว่าสะสมทุกข์ ให้เกิดมีขึ้นในตนอยู่ล่ำไปอย่างนั้น เมื่อมันเห็นแจ้งในใจอย่างนี้นะมันก็ไม่ยอมสั่งสมกิเลสให้หนาแน่นขึ้นแล้วแบบนี้นะ มันเป็นอย่างนั้น แต่คนส่วนมากมันไม่เห็นอย่างนี้เลยเรื่องมันนะ มันไม่ค่อยจะพิจารณาเห็นโทษของกิเลสตัณหาบาปธรรมอะไรเลย แล้วว่าอยู่ไปตามยถากรรมไปอย่างนั้นเฉยๆนี่นะแต่ละวันแต่ละคืนหาอยู่หากินไป แล้วก็หาความสนุกเพลิดเพลินในการสังคม ในมหรสพคบงานต่างๆไป เช่นนี้แล้วก็ถือว่าตนมีความสุขแล้ว เอาหาเงินหน้าทองได้พอสมมาสมควรก็ ถือว่าตนมีความสุขแล้ว ใช้จ่ายเงินทองนั้นไป หาความสนุกสนานชั่วคราว คนส่วนมากมักจะเป็นอย่างนี้ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าผู้เป็นเช่นนั้นชื่อว่าอยู่ด้วยความประมาท เพราะว่า ความเพลิดเพลินมัวเมาเหล่านั้นมันไม่เป็นทางพ้นทุกข์ได้ มันเป็นทางไปสู่ทุกข์มันเป็นอย่างนี้นะ เป็นทางไปสู่ทุกข์แล้ว ก็มีแต่เพลิดเพลินนี่ เพลิดเพลินมัวเมา การดูการฟังเหล่านั้นแทนที่จะเป็นประโยชน์แก่ตนและผู้อื่นไม่มี ลองคิดดู ว่าอ๋อมันสนุกสนานดี สนุกสนานก็จริงอยู่ แต่ว่าจิตใจมันทักเศร้าหมองขุ่นมัวอยู่นั่นแหละ แล้ว เงินทองล่อยหลอลงไป เนื่องจากว่าชอบ ไปจ้างดูมหรสพพบเงินอยู่บ่อยๆเงิน ทองมีเพียงไม่มากก็หมดไปหมดไป เมื่อเงินหมดไปแล้วก็เดือดร้อนนะนี่แหละ เพราะฉะนั้นจึงว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรแก่ตนและแก่ส่วนรวมเลย บุคคลมาพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้ว ก็ไม่เห่อไปตามโลกนิยมของเขา ก็ตั้งหน้าสำรวมจิตสำรวมใจของตนให้ตั้งมั่นอยู่ในบุญในคุณ บุญคุณเท่านี้แหละจะนำเราให้พ้นทุกข์ไปได้ เป็นขั้นเป็นตอนไป จะให้ ดิ่งถึงพระนิพพานทีเดียวเลยนะมันก็ไม่ได้ เพราะว่าผู้ที่จะบรรลุพระนิพพานได้นะมันต้องสร้างบุญให้เต็มซะก่อน ถ้าบุญกุศลยังไม่เต็มแล้วไม่มีทาง จะถึงพระนิพพานได้ ฉะนั้นผู้เชื่อว่าพระนิพพานเป็นสุขอย่างยอดเยี่ยมจริงๆแล้วก็เอาสิ ตั้งใจสั่งสมบุญกุศลเข้าไป แต่ละวันแต่ละคืน ให้จิตใจมันอยู่ด้วยบุญด้วยคุณนี่เรื่อยไป อย่าให้มันไปอยู่ด้วยบาป นี่แหละการที่เราทำจิตให้ รู้ยิ่งไปเท่าไหร่บุญก็ยิ่งหลายขึ้นเท่านั้นนะ นี่เรียกว่าเราทำบุญทางใจ เรารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของไม่เที่ยง อย่างนี้นะ ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนเลยเช่นนี้ เห็นแจ้งตามปัญญาเข้าไปเราก็ มันก็ไม่สงสัยแล้วว่าร่างกายนี่มันเที่ยงมันยืนมันยั่งยืนนะ อันนี้ พิจารณาเห็นว่าร่างกายอันนี้มันเป็นทุกข์ ทนได้ยากลำบาก ทุกข์ยังไง ทนได้ยากลำบากอย่างไร เอาลองไม่รับประทานอาหารลงสักวันสองวันสามวันลองดูสิ มันจะเป็นยังไงอ่ะนั่นแหละ ร่างกายนี่มันไม่มีอาหารหล่อเลี้ยงนั่นก็ทุรนทุรายอ่อนเพลียได้เหี่ยใจเข้าไป เป็นลมหน้ามืดตาลายเข้าไป นั่นแหละ นั่นจึงว่ามันพอบรรเทาทุกข์อยู่ได้เนี่ย เพราะเราอาศัยอาหารนี่หล่อเลี้ยงนะ หล่อเลี้ยงร่างกายอันนี้ไว้ เหตุนั้นมันถึงไม่ทุรนทุรายมากนี่นะ แต่ละทีลองคิดดูว่า ไอ้ธาตุทั้งสี่ขันธ์ทั้งห้าอันนี้นะ มันจะ รับอาหารอันนี้ไปได้นานเท่าไหร่ ไฟธาตุหรือน้ำย่อยอาหารเหล่านี้นะ มันจะย่อยอาหารที่เรารับประทานเข้าไปนี่ สม่ำเสมอไปได้นานเท่าไหร่ ลองคิดลองคำนวณดูนั่นแหละ คำนวณดูนี่ก็รู้ได้นะผู้ใดก็ดี ก็เมื่อผู้เป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นย่าตายาย ของเราก็ ท่านก็เป็นมาแล้วให้เราเห็นแล้วนี่ เมื่อแก่ชรามาแล้วอาหารก็รับประทานไม่ได้ อาหารก็ไม่ค่อยมีรสมีชาติอะไร นอนก็ไม่ค่อยหลับหมู่นี้นะ แล้วก็เจ็บหลังเจ็บเอวลุกก็ยากนั่งก็ยาก ตาก็มัวมองอะไรก็ไม่เห็นชัด หูก็อื้อ นี่ผู้พูดอยู่นี่ก็เหมือนกันนะ ถ้าใครพูดเสียงเบาๆหน่อยไม่ได้ยินอ่ะ ต้องได้ถามกันอยู่อย่างนั้นแหละ ถ้าใครพูดเสียงดังหน่อยก็ยังชั่ว พอได้ยินนะ อันนี้เราเรียกว่าชรามันครอบงำแล้ว มันก็ชำรุดทรุดโทรมไปทุกอย่างอวัยวะร่างกายเหล่านี้นะ นี่นะผู้ที่ยังไม่เป็นเช่นนี้ อยู่นานปีนานเดือนไปนานวันไปมันก็จะเป็นเหมือนกันนี่แหละ อย่าไปสงสัยเลย เมื่อเป็นเช่นนี้เราจะไปลังเลอะไรแล้วนั่นเนี่ย นี่แหละการเจริญปัญญาวิปัสสนานะขอให้เข้าใจ เรามาค้นคว้าอย่างนี้แหละเรามาพิจารณา ความจริงของสังขารร่างกายนี่ตีแผ่ออกไป ให้มันเห็นจะจะแจ้งแจ้งเข้าไปอย่างนั้นเลย แล้วมันก็จะสรุปลงได้แล้วว่า ร่างกายอันนี้ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเลย เพราะมันไม่เที่ยงถ้าขืนยึดมั่นของไม่เที่ยงไว้มันก็เป็นทุกข์เปล่าๆไม่มีสุขเลยถ้าไปยึดมั่นในขันธ์ห้านี่ว่า เป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขานะ นี่มันก็สรุปลงได้อย่างนี้แหละวันนี้นะ เมื่อมันสรุปลงได้อย่างนี้มันก็วางสิแบบนี้นะ ก็มันไม่ต้องการทุกข์นี่ จะไปยึดถือขันธ์ห้าไว้ทำไมอ่ะ จะไปยึดถือของไม่เที่ยงไว้ทำไมอ่ะ ก็ต้องวางไว้ตามสภาพของมันน่ะ ปล่อยให้มันไม่เที่ยงไปตามเรื่องของมันนั่นแหละ มันเป็นอย่างนี้นะ แล้ววันนี้เมื่อเวลาที่ บุญกรรมมันยังหล่อเลี้ยงไว้ยังมีกำลังวังชาดี ก็รีบเร่งทำความดีเอา ตามกำลังความสามารถ เอาผู้ครองเรือนก็ต้อง พยายามทำมาหาเลี้ยงชีพโดยทางสุจริต หลีกเลี่ยงการทำมาหาเลี้ยงชีพโดยทางสุจริตให้ได้ นี่นะว่าสำคัญมากการทำมาหาเลี้ยงชีพนี่นะ ส่วนมากก็ไปทำบาปนั่นแหละ อันมีปัญญาเท่านั้นแหละถึงจะหลีกเลี่ยงจากบาปจากโทษได้ แล้วผู้ไม่เห็นแก่ปากแก่ท้องนั่นแหละ ถ้าผู้ใดเห็นแก่ปากแก่ท้อง ไม่ได้รับทานอาหารดีๆมีรสอร่อยหน่อยก็เดือดร้อนแล้ว อย่างนี้นะแล้วเดี๋ยวก็ไปหา ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาปรุงมา ทำอาหารกินเข้าไป ไอ้ความอร่อยอันนั้นมันก็อยู่แค่ลิ้นเท่านี้เองนะ พอกลืนอาหารนั้นลงไปถึงกระเพาะแล้ว ความอร่อยนั้นมันหายไปแล้ว เท่านี้ก็ไปหลงติดเอาซะเอาแท้เอาว่าคนเรา ทำบาปเพราะชิวหานี่ก็ เรียกว่า เกือบจะทั่วทุกคนนั่นแหละ เมื่อยังไม่รู้แจ้งในธรรมนะ มันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะ ดังนั้นนะ บางคนก็เกิดความเห็นผิด ขึ้นมาว่าเอ้าสัตว์ทั้งหลายสัตว์ที่ได้ฉานเนี่ยมันเกิดมาสำหรับเป็นอาหารของมนุษย์ อย่างนี้ก็มีนี่นะ แล้วมันประกาศหรือว่าข้าพเจ้าเกิดมาเพื่อเป็นอาหารของมนุษย์ สัตว์มันประกาศหรือไม่ ถ้ามีใครถามเขาอย่างนี้ก็ตอบไม่ได้นั่นแหละ นั้นสมมุติเอาต่างหากนี้ สมมุติว่าเอาว่าสัตว์นี่มันเกิดมาอาสาเป็นอาหารของมนุษย์ แต่แล้วมันไม่ได้ว่าสักหน่อยเดียว มนุษย์อาศัยตัณหา ความอยาก สมมุติขึ้นมา อย่างนี้แหละ สัตว์ทั้งหลายน่ะล้วนแต่สะดุ้งต่อ กลัวต่อความตายเหมือนกันหมดไม่ว่ามนุษย์ไม่ว่าสัตว์ที่ไร้ฉาน ไม่ว่าอินทร์ว่าพรหมเหมือนกันหมด ผู้ยังเกิดอาศัยขันธ์ห้านี่อยู่ตราบใดแล้ว มันก็ย่อมมีความสะดุ้งต่อความตายอยู่นั่นแหละ มีแต่คนจำพวกเดียวที่ไม่สะดุ้งต่อความตาย คือพระอรหันต์เท่านั้นเองนะนั่นแหละ พระอรหันต์ท่านละอุปทานในขันธ์ห้าขาดหมดแล้ว ท่านเห็นแจ้งแล้วในขันธ์ห้านี้ไม่ใช่ตัวตนเราเขาอะไรเลย ดังนั้นเมื่อขันธ์ห้ามันวิบัติแปรปรวนไปอย่างไรท่านก็ไม่เสียใจไม่ดีใจ แม้ว่าใครจะมาฆ่ามาฟันมายิงมาแทงอะไร จิตใจของพระอรหันต์ก็ไม่สะดุ้งหวาดกลัวเลย นี่นะ เนี่ยคุณของพระอรหันต์วิเศษ เหนือโลกเป็นอย่างนี้แหละ ถ้าจิตผู้ใดยังยึดมั่นอยู่ในขันธ์ห้านี่โอ้ยมันกลัวตายนะเขาจะมายิงมาแทงเอา สะดุ้งสุดตัวเลยทีเดียวแล้ว อย่างนี้ มันต่างกันเนี่ย ให้พากันเข้าใจพิจารณาให้เห็นเรื่องหมู่นี้แหละ เราจะได้เห็นโทษแห่งความยึดถือ และจะได้คลายความยึดถือไปทีละน้อยละน้อยไป เราอยากรู้ได้ว่าเราจิตมันคลายความยึดถือไปได้มากน้อยเท่าใด เราก็รู้ได้ ในเวลาที่ มีเรื่องไม่ดีกระทบกระทั่งมาอย่างนี้นะ อ้าวมันโกรธไหมมันเสียใจไหมก็สังเกตตัวเองดู ถ้าไม่โกรธไม่เสียใจกับคำ ด่าว่านินทาติเตียนต่างๆนานาอย่างนั้นแล้ว ก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ ปล่อยวางขันธ์ห้า ปล่อยวางขันธ์ห้าได้ มันเป็นอย่างนั้น <coughs> แต่จะปล่อยวางหมด อย่างนี้ก็ ยังก่อน แต่ว่าปล่อยวางได้ในขั้นหนึ่งในระดับหนึ่งหมายความว่าอย่างนั้น แต่ทีนี้ เมื่อเวลาโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน ร่างกายอันนี้ อย่างนี้อ้าวสังเกตดูจิตตัวเองอะ เป็นยังไงมันเป็นทุกข์มันดิ้นรนกระวนกระวายไหม หรือมันอดกลั้นทนทานต่อทุกขเวทนาต่างๆไม่หวั่นไหว เราสังเกตดูจิตใจตัวเองก็รู้ได้อย่างนี้แหละ ถ้าหากว่า โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนขึ้นมาแล้วมัน ดิ้นรนทุรนทุรายอยากจะให้มันหายเจ็บหายป่วย ทำอย่างไรหนอจึงจะหายเจ็บหายป่วยวิตกวิจารอยู่นั่นนะ นั่นแหละแสดงว่ามันยึดมั่นอยู่ในขันธ์ห้าว่าเป็นตัวเป็นตน มันไม่ปล่อยไม่วาง แต่ถ้า มัน ร่างกายถึงความวิบัติอย่างนั้นแล้วกำหนดจิตให้แน่วแน่แล้ว เพ่ง เตือนจิตตัวเองว่า ไอ้ร่างกายนี่มันแปรปรวนมันกำลังจะแตกจะดับ ขันธ์ทั้งห้าอันนี้นะ มันไม่ใช่เราตายไม่ใช่เราแตกเราดับ เราไม่มีอยู่ในขันธ์ห้านั่น ขันธ์ห้าไม่ได้มีอยู่ในเรา เราไม่ได้เป็นขันธ์ห้า ขันธ์ห้าไม่ได้เป็นตน ก็พิจารณาให้มันเห็นตามเป็นจริงอย่างนี้ เช่นนี้แล้วจิตใจมันก็ไม่หวั่นไหวต่อ ความเจ็บไข้ได้ป่วย ความแตกความตายทำลายขันธ์อันนั้น กำหนดรู้อยู่ว่าขันธ์ห้ามันกำลังจะแตกจะดับอยู่ไม่ใช่เราจะแตกจะดับ ถ้าฝึกหัดอย่างนี้ ฝึกจิตอย่างนี้เสมอเสมอไป ให้มันเกิดความรู้ความเห็นอย่างนี้แจ่มแจ้งในใจเสมอแต่เวลา ที่มันยัง มีกำลังปกติดีอยู่นี่นะ นั่นแหละเมื่อถึงเวลานั้นมาแล้ว มันก็ได้สติสิบัดนี้ระลึกได้เลย เรื่องนี้เราได้พิจารณาล่วงหน้าไว้แล้ว เราไม่สงสัยแล้ว รูปร่างกายนี่จะให้มันยั่งยืนถาวรอยู่ ตลอดไปไม่ได้ดอก อันที่มันแตกมันดับเพราะอะไรเพราะมันหมดเหตุปัจจัยมัน เพราะหมดบุญ หมดกรรมที่ตนทำมาแต่ก่อนแล้ว ร่างนี้ก็ทนอยู่ไม่ได้ต้องแตกทำลายลง เหมือนต้นไม้ ถ้าหากว่า ไม่มีน้ำหล่อเลี้ยงและไม่มีปุ๋ย จะส่งขึ้นไปเลี้ยงลำต้นแล้วนี่มันก็ ใบก็เหี่ยวก็เฉาลงไป ในที่สุดก็ตายยืนอยู่นั่นแหละต้นไม้นะ อันนี้ชั้นใดก็เหมือนกันเนี่ยรูปร่างกายอันนี้ขันธ์ทั้งห้าอันนี้ เมื่อหมดบุญหมดกรรมเก่าที่ทำมาแล้ว แม้จะเอาอาหารดีๆอะไรมาให้รับประทานก็กลืนไม่ลง ให้คิดดูให้ดีมันเป็นอย่างนั้นแหละ ไม่ใช่ว่าเป็นอยู่ได้เฉพาะแต่อาหารอย่างเดียวนะ มันเป็นอยู่ด้วยบุญกรรมบาปกรรมที่ แต่ละคนทำมาแต่ชาติก่อนต่างหากนี้ นั่นแหละเมื่อบุญกรรมนั้นยังไม่หมดแล้วรับประทานอาหารก็มีรสอร่อยนอนก็หลับดี ทำการทำงานอะไรก็ได้ดีนั่งภาวนาก็ได้ นาน ผู้มีกำลังกายแข็งแรงดี เพราะฉะนั้นอย่าไปปล่อยให้มันทรุดโทรมแตกดับไปเสียเปล่า เวลามีกำลังดีอยู่แล้วเรานั่งภาวนาเข้าไป เมื่อโอกาสอำนวย นั่งเพ่ง บุญคุณทั้งหลายที่เราได้สั่งสมอบรมมา ให้บุญคุณทั้งหลายปรากฏขึ้นในใจนี่นะ ให้เห็นว่าใจเรานี่มั่นอยู่ในบุญในคุณแล้ววันนี้ท่าน นี่ใจนี่ถ้าเราไม่เพ่งให้มันหยุดนิ่งอยู่เนี่ย เราจะรู้ไม่ได้ว่าบุญคุณเกิดขึ้นในใจได้อย่างไรอ่ะ ถ้าใจมันหลุกหลิกลุกลนคิดไปคิดมาอยู่อย่างนั้นไม่หยุดไม่ยั้งอะรู้ไม่ได้เลย นี่แหละเพราะฉะนั้นสมาธินี่จึงชื่อว่าสำคัญ เป็นบทบาทเบื้องต้นแห่งปัญญา เพราะฉะนั้นเมื่อ เข้าใจอย่างนี้แล้วขอให้พากันทำใจสงบให้ได้ แต่เมื่อผู้ใดทำใจสงบได้สมควรแล้วอย่างนี้ก็ อย่าไปติดอยู่ในแค่ความสงบเท่านั้น ต้องหัดคิดหัดวิจารณ์หัดพิจารณา นี่นะ เราไม่รู้สิ่งใดกำหนดเรื่องนั้นมาพิจารณาให้มันรู้มันเห็นแจ้งชัดขึ้นในใจ ถ้าพิจารณา เห็นไม่ได้ก็จำเอาไว้ เมื่อได้โอกาสก็ถามท่านผู้รู้ทั้งหลาย ท่านจะได้ชี้แจงอธิบายให้ฟัง เราก็จะได้ หายสงสัย ในเรื่องนั้นๆแต่นี่เมื่อ ไม่มีผู้สงสัยอะไรไม่มีผู้ถามอันนี้ ท่านก็แสดงธรรมไปโดยลำดับไปอย่างนั้นแหละ ไม่ได้อธิบายเรื่องนั้นโดยเฉพาะ ถ้ามีผู้สงสัยมาถามเรื่องนั้นโดยเฉพาะอย่างนี้นะ ท่านก็ชี้แจงเรื่องนั้นโดยเฉพาะให้แจ่มแจ้งเข้าไป อย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นให้พึ่งพากัน โน้มเข้าไปโน้มสติโน้มสัมปชัญญะเข้าไป หาจิตนู่นนะจิตคือความรู้สึกอันนั้นนะ หายใจเข้าก็รู้สึกหายใจออกก็รู้สึกอยู่นั่นแหละ นั่นแหละคือดวงจิตอ่ะ ความคิดความนึกต่างๆก็ออกมาจากความรู้สึกนั่นเอง เมื่อเราไปควบคุมความรู้สึกอันนั้นให้ ตั้งมั่นอยู่ดีแล้วอย่างนี้มันก็หยุดคิดลงได้ มันสำคัญอย่างว่าอยู่ที่สมาธินี่แหละ เมื่อทำจิตให้สงบได้ชำนิชำนาญได้แล้วอย่างนี้ การเจริญปัญญามันก็เป็นไปได้อย่างคล่องแคล่ว โดยเฉพาะเห็นแจ้งในไตรลักษณญาณ คืออนิจจังทุกขังอนัตตา ในสังขารนามรูปและสรรพสิ่งทั้งปวงที่เกิดในโลกนี้ ล้วนแต่ตกอยู่ในไตรลักษณะนี้ทั้งนั้นเลย ดังแสดงมา ขอจบลงเพียงเท่านี้